สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพอกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้อง ในยามเช้าๆ ลงมาเฝ้าตะกร้าคือเก้าพี่น้อง เผากาพี่น้องเผากา สาหมูละสารับสาดี บัชชาโตละสามดอกขอหลอ หมู่ไปในไสก็ได้เป็นหาเป็นคอน ได้เป็นหาเป็นบุงเป็นตา พระเจ้านี่เลาะซื่อๆ มันก็อยากเกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอไก่น้อยไปหาท่านได้มาจักสิได้บ่ได้ สภาพ <laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สภาพหนากับท่านได้ล่างพี่น้อง ตื่นนอนมาแล้วก็ลงมาตะกา ไก่น้อยท่านได้ตื่นพี่น้อง นอนดึกแน่เมื่อคืนนี่ เพราะว่านอนนอนนั้น นอนเว้นตื่นค่ำ ตื่นแล้วก็แม่พาลงสอนเมื่อวาน หนากัด ว่ามันพีพี่น้อง โพดเนาะเคี้ยวปื้อๆ แสงแดดอ่อนๆยามเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า เฮาน่ะนั่งอยู่ห่มคามตัวนี้พี่น้อง <laughs> ยามมื้อเช้าแล้วมันห่มมาฮอดพี่เนาะ ก็แม่นยามลกกะก็แม่นลงแต่เช้านะก็บ่ได้แอดพี่น้อง เพราะว่า <laughs> เพราะว่ามีห่มคามเนาะ คันยามมื้อแลงก็ค่ำอะลีค่ำอะลีแล้วก็ห่มทางนี้บัง จักสิเป็นอะไรแหละกะปีนี้พี่น้อง คือห่างๆหิ่งๆ เขาหน้าหวานก็ออกเกินคาดอยู่พี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณคำแนะนำจาก เอฟ ซี เนาะเพิ่นว่าบ่ให้มันถี่หลายยันมันล่มเพิ่นว่า เขามันบ่งามปานใดมันบ่ล่มดอกพี่น้อง มันบ่แม่นเขาสูงเนาะ มันเป็นเขาอีเตี้ย ก็มีดามงดราม่าเข้ามาพี่น้อง กับผู้บ่หวังดีหั่นแหละเนาะว่าสิปล่อยผ่านแหละ เฮาว่าว่าหน้าตรงนี้เฮาหว่านเอาเนาะ หน้าทงผักขวยแค่แม่น้องดำนะพี่น้อง คนบ่หลาย ก็มาเม่นว่าอิหยังเปรียบเทียบเว้าง่ายๆว่าเปรียบเทียบเนาะพี่น้องเนาะ เปรียบเทียบว่าบ่าวดาวบ้านนากับคนเดียวคือกันเขาบ่เห็นอันนั้น พี่น้องเฮาสิเว้าให้ฟังสุขภาพร่างกายของคนมันบ่คือกันเนาะ สุขภาพร่างกายของคนมันบ่คือกัน อันนี้ก็บ่ได้ย่องผัวเจ้าของพี่น้องบ่ได้ย่อง ก็ได้ผู้จงจ่อยแหละพาเฮ็ดให้กินพี่น้องเอ้ย จงจ่อยแล้วจะน้อยผัดไปหาหมออีกแหละ คนขี้หมักเลืองพี่น้องเอ้ย แม่นแหละไอ้เข็มละแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะตุ้ยพี่ดีงาม จะซุมเจ้าก็เบิ่งแหน่คนนะอันก่อนสิเม่นสิเว้านะ เบิ่งแหน่เปรียบเทียบใส่กันแหน่ ผู้หนึ่งน่ะจ่อยเรื่องแต่ห่างกระดูก เที่ยวหาตั้งแต่หมอบ่มีไผอยากเจ็บอยากเป็นดอก เนาะพี่น้องอันนี้บ่แม่นออกมาปกป้องผัวเด้อ ออกมาเว้าให้ฟังว่าให้ซุมเจ้าน่ะเบิ่ง และก็เปรียบเทียบ ว่าคนน่ะมันคือกันบ่แต่ละคนน่ะ หรือว่าครอบครัวเจ้าน่ะ บ่เคยเจ็บเคยสู้บ่ ซุมเจ้าจังบ่ฮู้เนาะ ครอบครัวซุมเจ้าอยู่แต่ในความสนุกสุขสำบายบ่บ่เคยทุกข์เคยยากบ่ เฮาถามแหน่ มันพาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญแล้วพี่น้อง ว่าพื้นว่าเฮาตกกะสองตานี่กะนี่ สองตานี่ตาละกระสอบ กะดำดำถุงนี่ถึงมันสิบ่หลาย แต่ถ้าปีใดผลดี ได้เป็นร้อยกระสอบผู้ใดพี่น้อง ได้เป็นร้อยกระสอบผู้ใด ถ้าฝนดีนะฝนส่ง ปีวังใดนี่ฝนบ่ดี ก็ได้แปดสิบกว่ากระสอบ กินน่ะกินบ่เบิดพี่น้องสิให้กินเบิดน่ะ กินบ่เบิด เป่าดาวกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ย อย่าไปเปรียบเทียบกันแบบนั้นเลย อย่าไปเปรียบเทียบกันแบบนั้นเลย คนเฮามันบ่คือกัน มีทุกข์ มีรวย สั้นคนเฮามันกับ ถ้ามันคือกันเบิดมันก็รวยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สิเอาหยังมากมายเนาะ แกน้อยท่านได้ตื่นบ่ โอ้ย แมงขี้นาด แสงแดดอ่อนๆยามเช้าๆพี่น้อง เสียงมาเห่าสนั่นอยู่ อันแถวป่าเนี่ยพี่น้องก็จะเอาหาเห็ดเฮาไปเลาะมาแล้ว ได้สามดอก กินผดบ่ บ่คู่คนซ้ำคนในเฮือนผัดมีสี่คน <laughs> กันสิกินผลละดอกอะ <laughs> ย่างจนเมื่อย บ่เห็น บัดหมู่น่ะไปในไสก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮาน่ะยอม สาหมู่สาดับสาดีเพิ่นว่า บัดสาโตเด้ พอปานนั้น สิเอาอิหยังมากมายกับชีวิต ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดเวียกค่ำมาแล้วก็นอน ยามเวียกก็ได้ ยามเวียกพี่น้องเดียวนี่ ตื่นมาแล้วก็ลงตะกร้า คันมื้อใดบ่ได้ลงตะกร้าก็แม่ใหญ่ลงก็มื้อหน้าพระขวย เมื่อเผาหน้าหวาน งัวควายก็เจ้าพา แต่ว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศให้เลี้ยงแล้วเนาะ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้เลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อ ประกาศให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เจียงเห่าสนั่นนี่ มาเห่าคนไปหาเห็ด แกน้อยพี่จุท่านได้ตื่น ยังมีสมอยอยู่ สวนครัว สวนก็เริ่มหกแล้วพี่น้องเอ้ยหนาฝน ว้าว มะฮุ่งก็กำลังเริ่มเป็นหมาก เมื่อวานนี่เก็บเห็ดเฟืองนี่แหละพี่น้อง เสียแต่บ่ได้เอาเฟืองเขาหลาย